ชาวบ้านสุดงงน้ำผุดเมืองนะเชียงดาวเกิดขึ้นมาได้ยังไงและไหลออกมาไม่หยุดจนถูกตัดขาด พื้นที่นี้ปกติ หก เดือนนี้จะแห้งแล้งอย่างมาก แต่คราวนี้ไหลมาไม่หยุดแถมไหลหลายที่พร้อมกันด้วยผู้ใช้ TikTok บัญชีชื่อเจคำแสน ซึ่งเป็นครูได้โพสต์คลิปวิดีโอความประหลาดของเหตุการณ์น้ำผุดหลายจุดที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จนท่วมพื้นที่และทำให้รถไม่สามารถสัญจรได้ ในคลิปเป็นจุดที่น้ำผุดออกมาเอ่อท่วมพื้นที่ทั้งถนนและไร่รวมทั้งสวนเกษตรของชาวบ้าน และระดับน้ำลึกมากต้นไม้บางต้นถูกท่วมจนถึงยอดและน้ำที่ผุดออกมานั้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง โดยครูบรรยายว่า สอง เดือนที่แล้วเส้นทางหลักเมืองเชียงดาวถูกตัดขาดด้วยน้ำระยะทางยาวประมาณเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร รถไม่สามารถสัญจรได้ รถต้องอ้อมไปออกจากหมู่บ้านหนองเขียวไปออกที่หมู่บ้านรินหลวงบริเวณฝั่งนี้ลึกมากเป็นน้ำผุดที่ออกมาจากใต้ดิน และลามไปหลายพื้นที่มาก น้ำค่อนข้างที่จะลึกท่วมถึงครึ่งต้นไม้และน้ำขึ้นเรื่อยๆบางที่ขึ้นมาแตะขอบถนน ต้นไม้บางต้นถูกท่วมจนถึงยอด น้ำผุดและจะผุดหลายที่มาก ผุดอีกฝั่งและไหลไปอีกฝั่งก่อนจะพาไปดูจุดที่น้ำผุดเป็นหลุมใหญ่มาก แต่น้ำใสและดูอันตราย มีน้ำดันออกมาเรื่อยๆ แล้วไหลไปขังตามที่ต่างๆ โดยไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากนี้ยังมีการเข้าไปตอบคอมเมนต์ว่าน้ำผุดใช้เวลานานมากกว่าจะแห้งประมาณ หก เดือน และปกติ สามสี่ ปีมันจะผุดออกมาครั้งหนึ่ง แต่ปีนี้ผุดไม่หยุดน้ำขึ้นเรื่อยๆ และแถวนี้ไม่มีเขื่อนไม่มีอ่างเก็บน้ำไม่มีห้วยหรือลำธารจึงระบายน้ำไม่ได้ จึงทำให้น้ำขึ้นเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังท่านไหนอยู่ใกล้พื้นที่นี้บ้าง ได้รับผลกระทบยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ